ก็วันนี้มารีวิวตัว Wi-Fi ตัวใหม่นะครับ กับวิธีเซตนะครับ ก็เพิ่งแกะกล่องกันเลยทีเดียว อ่านะครับ ก็เริ่มแรกไม่มีอะไรมากครับ ต่อไฟครับ แต่พอดีผมขออนุญาตใช้เป็นต่อคู่กับโน้ตบุ๊กผมนะครับ ก็รอไฟขึ้นนะครับ System กับ Link นะครับ ระหว่างที่เรารอเราก็โหลด application ก่อนเลย นะฮะถ้าเป็นของ iPhone ก็ใช้ milight นะครับไม่มีจุดนะครับ ถ้าเป็นของ Android ต้องมีจุดนะครับ อันนี้ถ้าเกิดใช้ใน iPad จะเห็นว่ามัน no result นะครับ แต่ว่าใน iPhone มีครับ นี่ครับ โหลดฟรีเลยครับ ครับผม ขออนุญาตโหลดครับ ครับ ตอนนี้ก็ไฟติดแล้ว ก็รอสักครู่ครับ กำลังโหลดฮะ ตัว Wi-Fi ตัวใหม่นี้เนี่ยก็จะมีวิธีการใช้งานที่ง่ายขึ้นเยอะนะครับ มี Instructor แถมมาให้กับกล่องเลย มีวิธีการเซตติดตั้งให้มา แต่ว่าเพื่อที่ง่ายขึ้นนะครับ ให้ทุกท่านใช้งานง่ายขึ้นก็เลยทำ demo ออกมาให้ดูง่ายขึ้น วิธีการใช้งานก็ไม่ได้ต่างจาก ตัว Wi-Fi รุ่นเก่ามากนัก แต่ว่าตัวนี้เนื่องจาก การใช้งานเนี่ยก็จะง่ายขึ้นโดยการที่จะเอาไปเล่นคู่กับอินเทอร์เน็ต หรือว่าตัว เข้าเว็บเบราว์เซอร์อื่นๆอีกอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ เสร็จแล้วหรือยัง มาแล้วนะครับ ก็เข้ามาก่อนเลยครับเราจะให้ดู device ที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้เนี่ย device มันยัง searching อยู่นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับ ไปที่ setting ครับ เปลี่ยนจาก Wi-Fi นะครับเอาไปเป็น milight นะครับ จะเห็นอยู่นะครับ milight พอ connect เข้ากับตัว milight เสร็จปุ๊บ เราไปเข้าแอปนะครับ milight ตัวนี้นะครับ refresh หนึ่งครั้งนะครับ อ่าติดแล้วนะครับ วิธีเซตครั้งแรกก็จะขึ้นมี new กับ device นะครับ new แล้วก็คลิกไปหนึ่งทีครับ ตั้งชื่อให้เขานะครับผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตั้งชื่อเหมือนเดิมครับ คลิกเข้าไป จะมีทั้งหมดให้เลือกอยู่ทั้งหมด หก จอนะครับ จอที่เราจะใช้เนี่ยจะมีจอนี้ กับจอนี้ครับ จอนี้เนี่ยจะใช้สำหรับ เป็นหลอดขาวครับ หลอดขาวจะสามารถเซตได้ จริงๆมันจะเหมือนกับรีโมท นี่ครับ จะเหมือนกับรีโมทนะครับ เหมือนกันเลยครับ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีหน้าตาที่ไม่เหมือนคนอื่นหน่อย ถัดมาก็เป็น จอ จอแถบสีนะครับ ก็จะมีจอเหมือนกันนะครับ วิธีการติดตั้งเหมือนกันเดิมเหมือนเดิมเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ เริ่มจากหลอดขาวนะครับ หลอดขาวเราสามารถวิธีการติดตั้งก็จะเหมือนเดิมครับ ก็คือเปิดไฟปุ๊บ กดหนึ่งครั้ง พอไฟกระพริบปุ๊บเราแปลว่าเราสามารถควบคุมได้แล้วครับ นี่ครับ เปลี่ยนสีนะครับ หรี่แสงครับ ปิดครับ เปิด ปิด เปิด กดแช่ไว้นิดนึงก็จะสว่างเหมือนเดิมครับ เราเปลี่ยนสีก่อนนะครับ เปลี่ยนสีเป็นสีส้มไว้ครับ ปิดนะครับ ทีนี้เรามาดูที่หลอด จอสีบ้างนะครับ วิธีการเซตจอสีเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็น brightness speed และโหมดนะครับ วิธีการเซตนะครับ เปิดปุ๊บ กดตรงกลาง speed ครั้งหนึ่งครับ หลอดจะกระพริบครับ หลอดกระพริบเสร็จปุ๊บก็หมายความว่าเราสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ใช้สีได้ครับ ดิมแสงครับ เปลี่ยนสีครับ เปลี่ยนสีเราปรับ speed ให้ช้าลงครับ เขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ปิด เปิด ปิดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ